กราบสวัสดีสมาชิก FC ทางช่องทาง YouTube ทุกท่าน นะครับ กราบสวัสดีสมาชิกทางช่องทาง YouTube ทุกท่านนะครับก็พบกับผมนะครับมวยหูนนท์เมืองเพชรอีกเช่นเคย กับการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับแนวทางมวยตัวที่ชอบ นะครับนะตัวที่น่าลุ้นตัวที่น่าเชียร์เพื่อเป็นแนวทางนะครับประกอบการลุ้นการเชียร์ของสมาชิก FC ของผมทุกท่านนะครับ ก่อนอื่นที่เราจะไปวิเคราะห์วิจารณ์สมาชิกก็ อย่าลืมนะครับสองช่องทางที่ขาดไม่ได้เลยสำหรับคอมวยคนที่ชอบกีฬามวยไทย นะครับนะ ช่องทางที่1นะครับก็เป็นกลุ่มข้อมูลมวยข่าวสารวงการมวย นะครับแล้วก็เป็นกลุ่มมีมวยเด็ด มวยมีแนวทางนะครับให้สมาชิกทุกท่าน ได้เข้าไป หาข้อมูลนะครับแล้วก็มีกลุ่มฟังราคาต่อรองผ่านลายเสียง ภาคโดยผมนะครับ พฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์4วันนะครับนะ สมาชิกก็ สนใจนะครับที่เข้าใครที่สนใจก็เข้ามาได้ที่ ช่อง ID Line นะครับ ครับ ID Line มีแอดนำหน้า NONMP55 นะครับผมอีกช่องทางหนึ่งนะครับ ก็ตัวช่วยมวยตู้นะครับใครที่ยังไม่มีตัวช่วยมวยตู้ ชอบสไตล์การพากย์ชี้ตัวเล่นเน้นขาใหญ่ดูบรรยากาศแวดล้อมในเวที นะครับนะมีทั้งมวยต่อมวยรองชี้ให้เล่นก็094 094 396 8102 094 396 8102นะครับก็ฝากไว้ด้วย โทรเข้ามาสอบถามได้รายเดือนรายวันรายสัปดาห์นะเดี๋ยวมาดูมวยวันนี้กันเลยดีกว่า นะครับวันนี้ก็มีมวยจัดที่เวทีราชดำเนินนะครับ จัดที่เวทีราชดำเนิน นะครับผมก็มองกล้องส่องกล้องมองเกมไปที่คู่ที่2นะครับ แล้วก็คู่ที่3นะครับมาดูน้ำหนักกันนะครับนะคู่2แดงเขาใหญ่สอสมหมาย127ปอนด์นะน้ำหนักที่ต่อยมา 128.5 ลด 1.5 ปอนด์ นะครับส่วนคู่ชกกึกก้องนาวีอันดามันต่อยพิกัดเท่ากันนะ127มา 128.5 ลด 1.5 แหมมาเท่ากันเป๊ะลดเท่ากันเป๊ะเลยอีกคู่หนึ่งสมานชัย TBM ยิม125ปอนด์นะน้ำหนักชกมา 127.2 ลดน้ำหนัก 2.2 ปอนด์ถือว่าค่อนข้างเยอะโลกว่า ส่วนคู่ชกพันมงคลสอมงคลการช่างต่อย125มา 126.4 ลด 1.4 แดงลด 2.7 น้ำเงินลด 1.4 นะครับนะนี่คือข้อมูลน้ำหนักมาดูเลทเปิดเขาใหญ่ 74 สมานชัย 11-8 นะครับมาวิเคราะห์เลยเพื่อเป็นการไม่เสียเวลา คู่2นะครับนะ เขาใหญ่สิทธิ์กรุงไทย นะครับนะ มวย101ซ้อมสอสมหมายเป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง นะครับเข่าในแข็งแรงเก๋ากระดูกการผ่านมวยดี ต่อยไว้ล่าสุด นะครับนะ ไปต่อย RWS นะครับแพ้ลิคาโดนะครับซินบีมวยไทย22 เมษายนที่ผ่านมา ส่วนคู่ชกกึกก้องเกียรตินาวีอันดามันนาวีอันดามันนะครับ มวยสงขลาเป็นมวยเข่าเตะต่อยปั้มตีแข็งแกร่งปอดใหญ่ปลายแรง มวยคู่นี้ก็นอกกับนายแดงนี่กับประเภทฝีมือน้ำเงินนี่มวยเข่านะครับนะคู่นี้น้ำเงินเนี่ยต่อยไว้ล่าสุดชนะหลงชุมพรท่าแซะยาสัตว์ที่ราชดำเนิน 12 เมษายนนะครับคู่นี้ชอบไปที่เสือคนจัดนะอย่างที่เจ้าเขาใหญ่ นะครับนะกระดูกการผ่านมวยนะครับชอบกระดูกการผ่านมวยเข้าไปได้เปรียบราคาก็แต่งบังเพราะว่ามีสิทธิ์แพ้ได้เนื่องจากน้ำเงินเป็นมวยเข่าไปแรงนะครับมีสิทธิ์ไอ้เจ้ากึกก้องเนี่ยนะครับมีสิทธิ์พลิกผันได้เข้าแดงไปได้เปรียบแต่งตัวบังทุนมาถึงอีกคู่หนึ่งคู่3สมานชัย TBM ยิมมวยสตูลซ้อม TBM ยิมเป็นมวยขวาจังหวะฝีมือครบเครื่องหลักเหลี่ยมดีนะครับหักเท ต่อยไว้ล่าสุดชนะสิงห์โดมทองนกยินลาดกระบังนะครับ30 พฤศจิก65แม่เหลือเวทีไปนานนะ ตั้งแต่พฤศจิ65เลยเจ้าสมานชัย คู่ชกพันมงคลสอมงคลการช่างหรือว่าเจ้าเสมอไหนวพอ่างทองนั่นเองมวยอุดรซ้อมสอมงคลการช่าง กระดูกการผ่านมวยดีเตะต่อยหนักแรงเข้าก่อนได้ลุ้นก่อนล่าสุดพลิกชนะแสนเอกหนุ่มบางกะดีที่ราชดำเนินมาต่อยไว้ล่าสุด3 พฤษภาชอบน้ำเงินออกรองนะแดงหายเหลือหายเวทีไปนาน นับร่วม6 เดือนนะครับน้ำเงินนี่ต่อยไว้ล่าสุดพฤษภาที่ผ่านมา ออกไปที่พันมงคลเลทเปิด 11-8 สมานชัยต่อ 11-8 ออกรองพันมงคลนะครับ2ตัวชอบ2ตัวน่าลุ้นน่าเชียร์นะครับนะเขาใหญ่พันมงคลสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่าน FC โชคดีมีเงินใช้ครับ สวัสดีครับ